ฝากเพื่อนๆ กดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ
วันนี้แม่กับป๋ามาซื้อ imoo Z7 ให้สกาย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสกายเป็นยังไง
ต้องบอกว่าใครซื้อใครซื้อ
ยายซื้อ เขาสัญญากันเอาไว้ป่ะ
ใครซื้อ
เดี๋ยวเราไปรับสกายที่โรงเรียนกัน
ใครซื้อ
ถึงหน้าโรงเรียนรอรับสกายแล้ว เรามารอลุ้นกันดีกว่าว่าสกายจะเป็นยังไงดีใจไหม
เห็นไหม
นะคะได้นาฬิกาไอโมแซเจ็ดอ่ะ
อยากได้เหรอลูก
อยากได้เหรอ
อ่าแม่ต้องขอเก็บตังค์ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ยายซื้อ
ให้ยายซื้อเหรอลูก
ให้ยายซื้ออืมมามาเป่าให้ป้ามา
มา ขึ้นรถป่ะ
ไปตรงนี้
ขึ้นข้างหน้าไอ้ยขึ้นข้างหลังกับนั่งกับป๊านั่ง
ข้างหน้า ข้างหน้า
นั่งกับป๊านั่ง
เออเข้าไปเข้าไป
เอ๊ะสกายนี่นี่
ระวังรถ
อ่าวันนี้สนุกไหมลูก
มันคืออะไรอ่ะ
ไหน น้ำเลมอน
น้ำอะไร แม่คะวันนี้ได้ยินภาษาอังกฤษนะ
แล้ว
เฮ้ย แม่แม่เอาเปิด
อะไรเฮ้ยอะไร
เฮ้ยไม่ใช่ไอมดเจ็ด
รู้ได้ไง ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ ไม่ใช่
ใช่แม่เอามา
ไม่ใช่ ไม่ใช่
แม่เอามาให้ดูดิแม่เอามาให้ดูดิแม่เอามาให้ดูดิ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ๊ย
ไม่ใช่
เสียงอะไรเนี่ย
ใช่เหรอไม่ใช่ลูกไม่ใช่
ใช่เหรอ
กดรับดิกดรับยัง
ฮัลโหล
มันคืออะไรอะแม่อะไรคะป้าแล้วก็อยู่ตรงนี้อยู่ที่รถว่าอยู่ที่ไหนอะไม่เห็น ไม่ใส่ไหน อยู่ตรงนี้อยู่ที่รถตรงนี้
อ่ะเดี๋ยวแม่ใส่นาฬิกาให้ครับ
ป้าไปไกลวางแล้วนะ
ดูฟ้า
ไกลวางเลยนะ เอาเลยวางก่อนแป๊บนึง
ยังไม่ทันส่งให้เลยเห็นก่อน
เห็นกล่องเหรอ
สกายรู้ได้ไงอะลูกสกายเห็นกล่องเหรอลูก
ยิ้มยิ้ม เอา
สกายเห็นน่ะ บิงไว้เขาใส่กันหนามแบบนี้อะสกายเห็นน่ะ
เหรอ
แม่ครับสกายอยากอะโทรหาแม่อะ.
ฮะ